Record สามสองหนึ่งถ้า record ที่ขาก็เป็น record แต่ถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้คอร์ดกีตาร์ถ้าเกิดอย่างนี้อย่างนี้คอร์ดแบดมินตันมา <coughs> ที่รายการอะไรนะลืมแล้วอะไรวะกามกามอะไรวะอ้ากามบริหาร <laughs> โอเคครับนี่คือรายการกามบริหารนะครับผมก่อนอื่นผมขอเลือกแว่นก่อน <laughs> เอาเป็นเอ่อ อี พี แรกเอาเป็นสีดำดีกว่า <laughs> นี่อีจัดโอเคนะครับวันนี้นะครับผมการบริหารนะครับผมตามชื่อวิชานี้เลยนะครับนี่วิชา <laughs> เราจะมาขยับกรามกันทุกเย็นนะครับผมเพื่อให้สุขภาพกรามนั้นมีสุขภาพที่ดีนะครับไม่ต้องไปหาหมอขยับทั้งกรามขยับทั้งท้องขยับทั้งกระเพาะนะครับผมคุณจะสุขภาพดีเพราะว่าเราจะมาขำกันนะครับผมวันนี้จะมาทำให้การบริหารของคุณนะครับผมเป็นแนวรูปภาพคือกูจะเอารูปภาพแบบไปเข้า Photoshop ไปแล้วกูเดี๋ยวกูจะแต่งรูปอ่าแต่งรูปกันคือกูเอาเหี้ยเอาชิวๆกับกูไม่เหมือนไม่มีเป็นละครรายการที่อะไรแล้วโอเคแป๊บนึงคอแห้ง ไม่รู้ว่าดูไปพร้อมกันผมก็อยากการบริหารเหมือนกันในช่วงนี้ผมจะเข้าไปในเฟซนะครับวันนี้ผมเล็งผู้ชายคนนี้ไว้คือสบอนนะครับ <laughs> ตามสบอน <laughs> มาดูรูปกันดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวผมจะหารูปสบอนแจมๆสักหนึ่งรูปนะครับเดี๋ยวให้เจ๊เข้ามาดูด้วยเปรียบเสมือนว่าเรานั้นเป็นหมอศัลยกรรมนะครับอ่านี่คือน้องของจื้อนะครับผมน้องของจื้อครับมาดูกันนี่คือเฟซคุณสบอนมาดูรูปที่น่าสนใจ <laughs> โอ้โหอย่างก้างอ่ะไอ้เหี้ย <laughs> รูปนี้ไม่ต้องแต่ง แต่ถูกใจรูปนี้ <laughs> อ่าโอเคเราได้รูปนี้มาแล้วนะครับผมจะเริ่มเริ่มแต่งให้คุณลุงสบอนสักนิดหนึ่งนะครับดอกแรกเลยไหมการบริหารกันนะครับผม
ไม่ยกไปทางซ้าย ไม่ยกไปทางขวา
ไม่ต้อง
ไม่ยกไปทางซ้าย
ดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูบอกว่าจะขออนุญาตขออนุญาตลาบอนเออจะแล้วแล้ว
ฮัลโหล
สวัสดีครับสบอน
เออ
ทำอะไรอยู่ครับ
อะไรอยู่เนี่ย
ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ นั่ง นั่ง เออนั่ง นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านครับ
อ๋อและนี่คือรายการการบริหาร
รายการอะไรนะครับ
โอ้โหไอ้ยี่เมื่อกี้เปิดตัวโคตรยิ่งใหญ่เลยนะ
ไม่มันพูดกันเยอะจัดอะเสียงมันแบบ มัน
เยอะอยู่สองคน อ่านี่คือรายการการบริหารจะมาขออนุญาตคุณสบอนเนี่ยแหละในการใช้รูปของคุณสบอน
ใช้อะไรนะฮะ
ใช้รูปรูปถ่ายรูปภาพที่อยู่ในโซเชียลของคุณนะผมจะขออนุญาตเอามาใช้เป็นการเออเขาเรียกว่าอะไร
การใช้จ่าย
การใช้
ใช้ในการดำเนินรายการ
ใช่ใช้งานดำเนินการแล้วก็ทำให้พิสูจน์ได้ว่าผมมาทำให้ทุกคนการบริหารได้หรือไม่
การบริหารคืออะไรวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคุณต้องดูรายการนี้ครับที่เป็นที่เป็น อี พี แรกผมก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงครับ
ท่าเด้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอการ
ไม่ใช่โอ้ทำไมคิดกำการอย่างนั้นอ่ะอ้าวทำไมเราเป็นคนคิดคิดกำการอย่างนั้น
อ้าวไอ้เหี้ย อ้าวก็ ก็การบริหารน่ะ
ก็กามไปถึงกาม ฟันกามเนี่ย
กามอ่ะกามอ่ะไอ้พวกไอ้หน้ากำกามแบบพวกมึงอ่ะ
ไม่ใช่ กามหมายถึงกรามที่อยู่กับปากอ่ะที่อยู่ข้างล่างปากอ่ะ
กามอ๋อ
อ่า ใช่
โอ้โห
ฟันกรามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
พูดไปตั้งแต่แรกแล้วว่า
คุณไม่มีโคกล้ำอ่ะ
ต้องต้องควบกล้ำยังไง
กราม
โอ้โหขนาดไม่เห็นยังรู้เลยว่าลิ้นกระดกขนาดไหน โอเคจะมาขอยืมอนุญาตใช้รูปเอ้ยจะขอยืมรูปอนุญาตได้ จะขออนุญาตใช้รูปได้หรือไม่
อ๋อใช้รูปเหรอครับได้ครับได้ครับ
โอเคนะครับผมคือ
กี่กี่รูปครับกี่รูปครับ
รูปเดียวผมผมไปเอามาแล้วผมผมผมไปดูมาแล้ว
ไม่มึงไปเอาไปแล้วแล้วมึงมาขอทีหลังนี่มันใช่เรื่อง
<laughs> ไม่ลืมไง
เขาต้องมาขอก่อนแล้วเขาต้องมาขอก่อนแล้วค่อยไปเลือกไอ้ควายเอ้ย เขาเรียกเขาไม่เรียกว่าขอเขาเรียกเอาไปแล้วไอ้สัตว์
มัน มันลืมไงลืมก็เลยย้อนกลับมาไอ้ไอ้ไม่ไม่มีใครจำบทให้
ไอ้สัตว์มีครีเอทีฟไม่ใช่เหรอมึงอะ
ไม่ได้ทำคนเดียวเลยเนี่ยโอเคนะขอใช้รูปในการทดลองนะ
ทดลองด้วยเหรอ
ใช่ใช่ทดลอง
มี After Effects อะไรเปล่าแบบกระเด้ากระเด้าอะไรไม่เอานะ
โอ้ย ไม่มีไม่มีไม่มีก็บอกว่ากามกามฟันไม่ใช่ไม่ใช่กามอย่างนั้น
อ๋อเออว่ะอย่าลืม แม่
โอ้โหคิดจะเล่นกับกาม
โอเค
thank you ขอบคุณมากครับ
ครับผม
แหมอ่ะขออนุญาตสปอนเรียบร้อย วันนี้เธอทำอะไรมา เอาให้ชัดเอาให้ชัดมาเรามาให้ลุงสบอลหล่อขึ้นอีกนิดนึงนะครับจมูกอาจจะเยอะไปนิดนึง
ได้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยตาไปด้วยนะ
ลบตีนกาเหรอลบยังไงวะลบงี้ไหมโอ้โหเหมือน
อุ้ย
เหมือนไอ้นี่เลยอะลบรอยสักอะอ่ะสบอลลบนี้ให้นะครับแปะแปะแปะ
เออ แปะแปะ
อุ้ยอุ้ยแปะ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 โอ้ยไม่น่าไปสักเลย
แปะ อุ้ยพี่พี่พี่มันใกล้ตาเกิน
เอ้ยอยู่อยู่กูเซียนอยู่
ต้องปิดตาไว้ก่อนปิดตาไว้ก่อน
โอ้โหปิดตาไว้ก่อน ปิดตาไว้ก่อนหลับตาที่
ตาที่
นะ
ในวงการของเธอ จะ
จะไม่มีผู้ใดที่ทำลาย
ไม่มีผู้ใด
โอ้ โอ้ยโดนใครต่อยมา ไปไปมีเรื่องใครมา ไป ไปมีเรื่องใครมาโอ้กูว่าแล้วหายไปนาน ใครทำมึงใครทำมึงเดี๋ยวเอาคืนให้
บอกแล้วบอกอีกว่าอย่าไปเต้นท่านั้น
ชอบไปแย่งไมค์เขาร้องกันกี่นาง
พี่ห้ามทายาแดงให้พี่เกหน่อย
หายแดงหายแดง
ยาแดงทายาแดง
เออแดงแดง
แดงนี่แหละ
เฮ้ยมันแดงเลือดหมูเลือดหมูหน่อยเปล่าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยบอลเป็นอะไร
แดง เป็นห่วงนะ
เป็นห่วงนะโอ้โห ลืมตาเมื่อกี้หลับตา
เฮ้ย
เมื่อกี้หลับตาไม่ลืมตา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มึง ลุกขึ้นลืมตาขึ้นมาแบบ
เฮ้ยลืมลืมตา
มึงไปทำเขามาทำไม ฮะไป ไปกูบอกแล้วอย่ามีเรื่องเขา
ที่รัก
โอ้โหเป็นหนักเป็นหนัก โอเคหรือเปล่าตอนนี้ฮะ
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อโอเคโอเค
โอเค จะดูโงเข่งโงเข่งไม่ค่อยดีเอาจมูกขึ้นนิดนึง
อ่า เปลี่ยนแก้แก้จมูกแก้จมูก
อืม
ผมว่าไม่ได้จมูกโด่งนะถ้าจมูกโด่งมันจะพุ่งงี้ป่ะพี่ต้องทำอย่างเงี้ย
โอ้โหอ๋อการที่ดั้งโด่งมุมภาพมันต้องเป็นแบบนี้เออ
อ๋อ
ใช่ปะวะใช่ปะ
ที่ตาแทบจับมือกันที่ตาเหมือนไอ้ลูกที่มันจับมือกันอะ
ใช่ ช่วงนี้ไอ้นี่ฝุ่นใช่ใช่ต้องกอง
แต่แต่ความพุ่งยังอยู่
กองกองโอเคโอเคเราเราตั้งเต็มเลยเราดูทีเดียวเอามาดูทีเดียวโอ้โห
ทาลิปเลยไหม
โอ้โหสะพาน
ทาลิปเลย
ลิปเป็นตอนไหนวะวะ
ลิปมันนะพี่ขอวาวๆ
เออเออเออเปลี่ยนสีก่อนลิปมันก็ชมพูชมพูหน่อย
โอ้โหเกินนะ
นิดนึงเอ
สุขภาพดีขึ้นมาหน่อย
อ
เมมด้วยต้องเมมด้วยเมม
เมม
โอ้โหได้ดิเอ็มปากเอ็มปากหน่อย
เมมเอาลิปเป้า
เออเอ็ม ตอนเอ็มปากหน่อยเฮียเลอะหมดแล้ว
ปาก
อ่า
อันนี้จูบ
โกรธโกรธจะโกรธหนักแล้วเนี่ยโกรธแล้วโอ้ยโอ้ยพอสงสารบอลว่ะอ่ะโอเค อี พี แรกกับการบริหารรู้สึกบริหารกรามไหม
บริหารจัด
รู้สึกบริหารกรามรู้สึกทำให้สุขภาพดีสุขภาพกรามดีนอนหลับฝันดีท้องด้วยถ้าเกิดหัวเราะมากๆท้องจะบีบเป็นกุ๊ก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 แล้วแบบทำให้ท้องแข็งแรงกระเพาะแข็งแรงเม้นบอกด้านล่างหน่อยครับผมว่าชอบอะไรแบบนี้หรือเปล่าแล้วผมกับการบริหารแบบนี้นะอยากดู อี พี ต่อไปกดไลค์เยอะขอสัก ห้าพัน ไลค์ก็ได้ช่องเล็กก็ขอ ห้าพัน ไลค์พอแค่นี้พอไม่ต้องขออะไรเยอะถ้าโอ้หน้าแม่งขอไป สองแสน แม่งจะได้ เฮียแดกแค่กัน
พี่คนละอันเราต้องถ่อมตัวหน่อยคนซับน้อยถ่อมตัว
อ่า โอเคโอเคตอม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 โอเคครับผมขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้ครับผมไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบายการบริหาร